ไปพ้อควายตัวนั้นปุ๊บ
ไปพ้อควายตัวนั้นปุ๊บ
พ่อตาขาแข็ง
ยังอ้อมเทิงรูปเทิง ตายบัดนี้จนสวย
ครับ
พ่อใหญ่ศรีนั่นถ่ากินข้าวอยู่บ้านพุ่น
อ่า
ว่าสิมาแวะนี่ก่อน
มาที่มาแวะ
ไปหนวดบ่คิดพอแล้ว
บ่คิดพ้อแล้ว
บ่คิดพอแล้ว
เห็นควายตัวนี้แล้วบ่ได้คิดพ้อไผบัดเนี่ย
ครับ อืม
อุ้มให้เพิ่นเปิดราคาอยู่หั่นประมาณจัก2 ชั่วโมง
ครับ
ครับเปิดแม่เฟื่องฟ้านี่
ย่างวนอยู่หั่น
บ่ครับแม่ยกครับ
แม่
เปิดแม่ยกอ๋อครับแม่ยกครับ
ยกเพชรนี่ครับครับลูกแม่เฟื่องฟ้านี่
ครับ
ครับมา โอ้ยให้บ่ได้ดอกครับให้บ่ได้ดอก
มาหอด
ผู้น้อยๆจ้อยๆ
ให้บ่ได้ดอกครับให้บ่ได้
โอ้ เว้าส่งยากได้ผู้นั้นพ่อ
ท่องยากเลยผม
เออ
อ้ายกูบัดเนี่ยว่าคิดในใจพ่อตาก็บ่ออกหนีบ่ออกเฟีย
อ่า
อยู่ก้นควายน่ะ
เออ
ผู้หนึงอยู่หัวผู้หนึงอยู่ก้นเฟียอยู่บ่ดอกไป
เออ เย้ อืม
อ้ายเสียจังได๋เนาะบัดเนี่ยว่า
อืม
ดอกตัวแทนเปิดให้
เปิดเท่าไหร่ครับ
ส่วนไปล้านสี่แล้ว
คันมักอีหลีผมเปิดให้ล้านสี่
ล้านสี่คำเดียวเด้อ
เอ้ยอยากให้ได้ฟังเด้ผู้น้อยๆใส่แว่นนะ
ผม
จากที่ซื้อควายราคาเงินแสน
ล้านสี่
คิดมาคักบาดนี้
แห่งติวกว่าเก่า
ยังเกี่ยวกับ
อ่า
แห่งติวกว่าเก่าบัดนี้ก็อยู่ในใจเนาะย่านเพิ่นบ่ขายให้เห็นเฮามากหลายย่านคิดไปทั่วนะ
มักในใบยกเป็นพิเศษบ่ครับ
ยันเลย
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบสช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร ตู้ฟักไข่อัตโนมัติ ช่วยเพิ่มปริมาณอัตราการฟักไข่ได้สูงขึ้น ต้องตายูดี
แล้วเฮ็ดจั่งใดจั่งได้หันมาสู่ควายครับพ่อ
ปรึกษาพอโซน
ไปปรึกษาพ่อส้นบัดนี้ควายเก่าเฮานั่นขายไปไสพอ
ครับ
ขายให้ ตาเอ็ด อยู่ท่าบ่อ พ่อส้นก็เลยพาไปเบิ่ง ไปเฮาก็ไปแต่ก็บ่เห็นควายฝูงนั่นเพิ่นขายหนีเบิดแล้วเพราะมันดนก็ซื้อไปซื้อไปแล้วไปเห็นลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่นผู้มาตั้งแต่อันญี่ปุ่นน่ะบ่มีแล้วว่าซั่นควายน่ะควายเก่านั่นพอขายไปเบิดแล้วยังแต่ควายผมนี่แล้วว่าซั่น
เออ
เนี่ยควายแม่กับลูก
อืม
พ่อตาที่ไปพาไปนำนี่
คิดมาก
เพิ่นก็เบิ่ง
ครับ
โอ้ยมันควายตัวจังซี่เด้ล่ะปุ้ย
อ่า
บอกกับผม
ครับ
ควายมันเป็นจังซี่เด้ล่ะปุ้ยเอ้ามันเป็นจังไหนพอเอ้ามันสิบ่เป็นตาเลี้ยงอยู่บ่
ครับ
สัน
อืม
เลยขายว่า มันมีความงามมีคือผู้เฒ่าว่ามันเข้าตา
มันมีจุด แม่น แม่น แม่นซื้อแม่พอง
แม่พอง
แม่พองตกลงกัน100,000เป็นแม่ที่ 3
แม่ที่สามเนาะ
แม่ที่สาม
ซื้อมาอีก
แม่ที่สาม
ครับ
บัดนี้ติดลูกมาตัวนึงลูกเถิก
ลูก
แล้วอยู่ในท้องอีกตัวนึง
ครับ
เนี่ยซื้อมาอีกเพราะว่าตัวนี้มัน พ่อตาว่านั่นควายเนี่ยตัวนี้เนี่ย เป็นตัวให้ลูก
ครับ
อืม
เป็นตัวเลี้ยงง่าย
ครับ
เป็นตัวจับง่ายเป็นตัวเลี้ยงง่าย ให้เบิ่งเอา
ครับ
กระเบิ่งมาอีดอกไฟ มาฮอดบ้านเฮาตั้งชื่ออีดอกไฟ
สีดอกไฟ
อีดอกฟ้า
มันขาว
มันขาว
ครับ
เลี้ยงเขาตกขั้นซ้อน
นวล
อืม
ดีอุ้มท้อง
ครับ
อืม
ดี เพิ่นเฮาก็เจือเอาเนาะเพิ่นก็มาตัวนี้ล่ะตัวมันสิเป็นควาย พัฒนาเฮาต่อไปมาซื้อควายเถิกใหญ่
ครับ
เพราะว่าตัวเอามาตั้งแต่ทบนี่มันบ่ติด บาดนี้เฮามาเบิ่งอยู่เฮาก็ไล่ตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ
ครับ
มา20มื้อเนาะเฮาก็อันนี้มันบ่ขึ้นมันขึ้น
มันขึ้น
มันขึ้นอีกมารอบสองก็ขึ้นอีก ก็เลยถามพ่อตา เฮาไปซื้อควายเถิกมาไว้จักตัวเป็นหยัง
ครับ
อืม
พอเงินเฮาก็มีอยู่เหลืออยู่เอาซื้อก็ไปหาเบิ่งซั่นตัว
ซื้อกล้วย
ซื้อกล้วย
อืม
งามคัก
ก็ว่าคันเปรียบเทียบใส่ บักมะนีแดง
ในยุคนี้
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 อืม
ไป
ครับ
อุดรไปหาพ่อใหญ่ศรีก่อน
หาพ่อใหญ่ศรี
ไปหาพ่อใหญ่ศรีก่อน พ่อใหญ่ศรีนั่น
เริ่มของวงการควายงามเลยครับบาดนี้
เราก็ว่าคันสิเลี้ยงควายให้เลี้ยงตัวนี้เด้อ เป็นลูกของลูกกกของแม่เงินนี่
ลูก
เฟื่องฟ้า
แม่เงินตอนนี้
ลูกกกของแม่เงินเป็น
แม่เฟื่องฟ้านะครับ
เป็นลูกของ เพชรหนองใส
ลูกของเพชรหนองใสนครศรี
ตัวนั้น น้ำพ่อศรีนะเพิ่นก็แนะนำดีพ่อศรีนะ ถือว่าเป็นพ่อผู้หนึ่งเก้าเจริญนี่
เก้าเจริญ
ยังเป็นเด็กน้อยยังเป็นเด็กน้อยอยู่
คือสมัยนั้นบ่พ่อ
แม่น
ครับ
เป็นเด็กน้อยแล้วมันสิมีอีกตัวหนึงลูกเพชรหนองใสอยู่คู่กันเนี่ย
ครับ
เพิ่นสิขายให้บ่ฮอดแสนเด้
ครับตอนนั้น
ตอนนั้น
ครับ
เพราะว่าเฮาก็ได้ควายเถิกแล้วเนาะ
อืม
เฮาก็ บ่สนใจควายเถิกก็ต่อไป
ครับ
บ่สนใจควายเถิก
อืม
เล่งใส่ควายพอสี
ครับอันดับแรก
มื้อนั้นน่ะตกลงกับเพิ่นว่าคันพอ สิให้ผมสิให้เท่าใด
ครับ
เล่าห้อง700,000น่ะควายแม่น
แม่นั่น
โตเอื้อย ไอ้ตัวเนี่ยโตเอื้อยโต
อียกเนี่ย
ยกเนี่ยครับ
ครับ
เอื้อยตัวยกลูกแรกของ
อืม
แม่เฟื่องฟ้าแม่น
ครับ
แม่เฟื่องฟ้าตอนนั้นอยู่นำภาษีไหมครับหรือว่า
บ่ มาออกมาแล้ว
ก็คือภาษีขายไปแล้ว
ไปให้ดอกเตอรแทนแล้ว
อืม
พ่อใหญ่ศรีเพิ่นว่าให้
700,000
700,000
700,000
ก็เลยเอาพ่อตาเนี่ย ไปบ่เป็นขาแข็งเลยขาแข็งกับหัน
ครับ
พอมากล้วยตัวนี้
มาคุ้ยตัวนี้แล้วครับ
เดี๋ยว พี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวกำลังอีช็อตเด็ดแล้วครับ ว่าพ่อตาขาแข็งนี่มันเป็นยังไงขนาดปานควายรุ่นเขาไปเห็นควายขาแข็งเป็นไดแล้วมักตรงไหนมัน เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งบรรยากาศทั้งเทิงว่ามันเป็นยังไงพร้อมกับ ไปเบิ่งว่าพ่อตาขาแข็งนี่มันเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปทางพุ่นดีกว่า ผมสิย้อนไปให้พี่น้องเฮาได้ฟังนิดนึงครับ จากที่พ่อเลี้ยงควาย3-4ตัว ครับที่ซื้อตอนนั้นมันยังเป็นไส้น้อยเนาะพ่อเนาะครับ
งามบ้าน
แล้วก็พ่อตัดสินใจยังไงจังยกใส่ควายขึ้น แล้วก็ ที่ไปถามพ่อสีซึ่งราคามันก็สูงครับแล้วพ่อมองยังไงว่าเขาเลี้ยงขึ้นมันจะเกิดรายได้ให้เฮา ครับ
มันมีแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งคือควายที่ผมไปซื้อมาเนี่ย
ครับ
แม่ดอกไฟเนี่ย
ครับ
ไปซื้อมาบ่ทันได้พอเดือนนี้
ครับ
เป็นงานมอขอ
ครับ
เป็นงานมอขอก็เลยเอาไปแม่กับลูกเนี่ย
ตอนนั้นซื้อแม่ดอกไฟในราคา
ในราคา90,000
90,000 บาท
90,000
บัดนี้มีงานประกวดอยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นงานมอขอ
ครับผม
ไปตาส่วนพ่อตาไป
ชวนพ่อตาไป
เอารถ ปิกอัพลากไป
ครับ
ลากไป ไปแล้วก็ไปเห็นนี่แหละครับไปเห็นของเพิ่นนี่แหละ
เอาเสี่ยวของเฮาเขาประกวดคือกัน
เอาเขาแต่ตกรอบ
ตั้งใจไปเลย
ตั้งใจไปเลย
พอไปฮอด
ครับ
ครับพอไปฮอดปุ๊บ
เขาประกวด
เขาประกวด ตอนนั้นประกวดในรุ่น
ฟันน้ำนม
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 เอาอีนวลเฮานี่ละ
ครับเอาอีดอกไฟเฮานี่ละไปครับ
บาทที่นี่ในความรู้สึกก็คือว่าของกูละไปนี่ต้อง
บ่คิดเด้ครับบ่คิดว่าของโตเก่งเด้
ครับครับ
แต่หันสิไป
ไปเบิ่งก่อนว่ามันเป็นไง
แม่น
ครับ
ไปเบิ่งเพราะว่าใจเฮาน่ะมันอยู่หันแล้ว
อยู่หันแล้วครับ
อยู่หันแล้วมากแล้วจริงๆ
ครับครับ
เลยไปเบิ่งของเพิ่นก็มันก็มีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นมาไปเห็นกล้วยเพิ่นอยู่ในสนาม
พอดีไปงานประกวด
เพิ่นเฮ็ดจังได เพิ่นเฮ็ดจังไดเฮ้ยมันคือจังตัวใหญ่มันคือจัง
มันต่างกับของเฮาแล้ว
ต่างหลายปัน
อ๋อครับ
ฟ้าก็บินพุ่นละไป
จนเฮาบ่อยากเอาเขาพุ่นละ
ว้าโธ่ว่ะ
มันคนละอย่างเลย
คนละอย่างเลย
คน
ละอย่างเลย
ครับ
แต่ไป ก็เลย เว้ากับพ่อตากลับมา
เฮ็ดจังไดเฮา
เฮ็ดจังไดเฮาพ่อตาของเขาคือจังคักแท้เพิ่นเอาหยังเลี้ยง
ช่วงนั้นนี่คือคักในนี่คือเห็นผู้ใดเป็นพิเศษบ่ครับ
ก็นี่ล่ะ ไปหานี่ล่ะ
เห็นพ่อสีนี่
พ่อสีนี่ล่ะ
ครับ
เห็นเพิ่นอยู่หันพ่อ
ตอนนั้นพ่อสีถือตัวใดไปพ่อ
ท่อง
ถืออีท่องโอ้อีท่อง
มีเงินหรือตัวที่มันบ่มีตัวใหญ่
ท่องนี่ถือว่ามื้อนั้นได้
ควายในตำนาน
แม่น
ครับ
ได้แชมป์ได้แกนแชมป์
ตัวเสียแต่แล้วก็สืบทราบไป
ไปหาพ่อสี
ไปหาพ่อสีอยู่บ้าน
ครับนี่คือ
ไปเบิ่ง
คือแรงบันดาลใจก็คือว่าไปพ่อในสนามประกวด
แม่น
เห็นว่าควายคนอื่นนี่มันต่างกับของเฮาหลาย
แม่น
ครับก็เลยว่ากลับมาปรึกษาพ่อตาว่าบ่ได้แล้วเฮาสิเลี้ยงแบบนี้
ปรึกษากันอยู่พุ่นไปน้ำกัน
ปรึกษาอยู่พุ่นแล้ว
ปรึกษาอยู่พุ่นเลยเอาตาเบิ่งคักๆว่าของเพิ่นเป็นจังซี่หรอวะของเฮาเป็นจังซี่หรอมันเป็นจังไดว่าซั่น
เฮ็ดจังไดบัดนี้
เฮ็ดจังไดเฮาอะ
ไปเฮาไปอุดร
กลับมาฮอดบ้านตื่นมื้อเช้าไปตาเฮาไปเล่นบ้าน พ่อใหญ่สีเถอะ
สีทอง
ครับ
ไปเลี้ยงจังได
ไปก็ไป
ควายคือใหญ่คักแท้
ไปเล่นน้ำพ่อใหญ่สีอยู่ก็หลายมื้ออยู่ค่อยสิมาได้สืบหาแม่ยกเพชรนี่
แม่ยกเพชร
ไปเบิ่งควายพ่อใหญ่สีไปเบิ่งเอื้อยก่อนว่าเถอะไป
บ้านนี้เฮาตัดเขามาว่า ตัดเขามาก็คือว่าเริ่มแรกไปถามหาพ่อสี
ครับ
ไปพ่อควายลูกของแม่เงิน มักขอซื้อเพิ่นเปิดให้ในราคา 700,000
บ่ ตัวควายพ่อใหญ่สีมันบ่
ครับ
เพิ่นเปิดให้ 700,000
เปิดให้ 700,000 บาทที่นี่พ่อก็มาเห็นในรูปภาพว่าควายตัวนี้คุณลุงพิพัฒน์ถืออยู่ พ่อได้เข้าใจว่าเป็นควายลุงพิพัฒน์
ตัวเฟื่องฟ้าพี่เด้
ครับนั่นแหละครับ
แม่นแม่น
บาทที่นี่
เป็นควายคุณลุง
คุณลุงพิพัฒน์เลยอยากไปเบิ่งแม่มัน
แม่น
อยู่ไส
อยากไปเห็นแม่น
ไปถามทางบัด
ไปถามทาง
เขาบอกว่าอยู่นี่ก็มีควายงาม
แม่นบ่ว่าบ้านพ่อใหญ่หนวดนั่นเด้
ครับ
เขาบอกว่าบ้านอยู่ในซอยนี่ก็มีควายงาม
ครับ บัดนี้ไปพ่อควายตัวนั้นปุ๊บ
ไปพ่อควายตัวนั้นปุ๊บ
พ่อตาขาแข็ง
ย่างอ้อมเทิงรูปเทิง ตายบัดนี้จนสวย
ครับ
พ่อใหญ่ศรีนั่นถ่ากินข้าวอยู่บ้านพุ่น
อ่า
ว่าสิมาแวะนี่ก่อน
ที่มาแวะ
ไปหนวดบ่คิดพอแล้ว
บ่คิดพ้อแล้ว
บ่คิดพ้อแล้ว
เห็นควายตัวนี้แล้วบ่ได้คิดพ้อไผบัดเนี่ย
ครับ อืม
อุ้มให้เพิ่นเปิดราคาอยู่หั่นประมาณจัก2 ชั่วโมง
ครับ
ครับเปิดแม่เฟืองฟ้านี่
ย่างวนอยู่หั่น
บ่ครับแม่ยกครับ
แม่ ยกเพชรนี่ครับครับลูกแม่เฟื่องฟ้าเนี่ย
เปิดแม่ยกอ๋อครับแม่ยกครับ ครับ
ครับ
อืม
เพิ่นก็บ่อยากเปิดดรแท่นน่ะ
อ่าบ่เปิดม่วนอยู่หั่นล่ะติ
ขอร้องเอาบ่ได้ดอกครับว่ามื้อนี่ผมจังไดก็ให้ผมได้ยิน
อ่า ครับ
เขาก็บ่ทันได้หิว
อืม
บ่อยากฮอดเขา
บ่อยากฮอดเขา
ไปเห็นควายตัวนี้แล้วน่ะ
กล้วยตัวนี้โอ้หนีบ่ออก
14 เดือน
ไปครับ
14 เดือน
14 เดือน
เฮาขึ้นเทิงๆให้พี่น้องเฮาได้เห็นบรรยากาศของเมืองเลยพร้อมครับ
ครับ ครับผม
ครับพ่อครับ ของเฮาฮอดไส
พุ่นโคกเผา แล้วก็อ้อมไปกกขามแล้วก็อ้อมมากกไม้ใหญ่นี่แล้วก็มานำทางนี่นะ ของเฮา
คือบริเวณรอบๆนะครับ
แม่น
อืมอันนี้ก็แม่นของเฮาแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น
อันแกะนี่ก็แม่น
แก่ก็แม่น
เคยได้ยินบ่ครับว่า ควายมันรอเจ้าของครับมื้อนี้เป็นอีก สไตล์หนึ่งที่ว่า ตอบโจทย์ตอบคำถามว่าควายรอเจ้าของรอเจ้าของแบบใด ก็คือว่าบ่ได้ตั้งใจเพื่อที่จะไปเอาตัวนี้ ไปถามทางหาอีกคนนึง แต่ว่าไปเจออีกคนนึงจนกระทั่งพ้อควายตัวนี้
ฮอดจังหวะนี่ครับป๋าว่าไปพ้อแล้วนี่ครับ หนีบ่ออก
หนีบ่ออก
อ่านี่ว่าขาแข็ง
ขาก็แข็ง
ขาแข็งถามสายเพิ่นเนาะว่าแม่เฟื่องฟ้านี่ก็เสียเพชรอุดร
ครับ
มันก็เป็น
แม่ลูกเพชรอุดร
แมนมันก็เป็น
เป็นตัวคู่กับแม่ท้องของพ่อศรี
อยู่ในใจเฮาแล้ว
เพชรอุดรเฮามักเพชรอุดรอยู่แล้วครับ
แมนแมนเสียสาย
ครับ
บัดนี้ก็เลยถามว่า ลูกตัวใด
อ่า
ครับ
เพิ่นก็เลยตอบมาเป็นลูกใบหยก
ลูกใบหยก
คิดมากคักบัดนี้
แห่งติวกว่าเก่า
แฮงติวก็
อ่า
แห่งติวกว่าเก่าบัดนี้ก็อยู่ในใจเนาะย่านเพิ่นบ่ขายให้เห็นเฮามากหลายย่านคิดไปทั่วนะ
มักในใบยกเป็นพิเศษบ่ครับ
ยันไปขึ้นไปทั่วครับ
คิดไปทั่ว
อืม
คือจังหวะนั้น
คุ้มอยู่โดนปานใดพ่อ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
อยู่ห้องหน้าผู้นี้บ่แม่นอยู่ห้องไม้ผู้นี้
อ่า คุ้มอยู่หั่นล่ะ
อยู่ห้องไม้ผู้นี้บ่แม่นอยู่เฮียนเด้
บัดนี้ดรแท่น
อยู่กลางทง
ผู้น้อยๆ
ผู้น้อยๆ
อ่า
บ่มาเฮียอยู่แต่พอพอก็บ่กล้าเว้า
อ่า ครับอ่าครับ
หม่นพอบ่เซา
ครับ
อืม
พอก็เลยเอ้าเดี๋ยวพอสิโทร
โทรหา
หาด็อกเตอร์ให้ด็อกเตอร์มา
คือผู้เพิ่นเป็นเจ้าของ
อืม
แม่น
อืม
นี่คือดรแท่นผู้เพิ่นเป็นเจ้าของ
คือด็อกเตอร์แทน ผู้เป็นเจ้าของก็เลยมาด็อกเตอร์แทนมา
ครับ
บาดเทศอยู่หนองบัวเนาะช่วงนั้นเนาะ
แม่นอยู่ป่าหนองบัวลำภู
ครับ
มา โอ้ยให้บ่ได้ดอกครับให้บ่ได้ดอก
มาฮอด
ผู้น้อยๆจ้อย
ให้บ่ได้ดอกครับให้บ่ได้
โอ้เว้า เว้าส่งยากได้ผู้นั้นพ่อ
ท่องยากเลยผมตายกูบัดเนี่ยว่าคิดในใจพ่อตาก็บ่ออกหนีบ่ออกเฟีย
เออ อ่า
อยู่ก้นกล้วยน่ะ
เออ
ผู้นึงอยู่หัวผู้นึงอยู่ก้นเฟียอยู่บ่ดอกไป
เออเหี้ย อืม
ตายเสียจังได๋เนาะบัดเนี่ยว่า
อืม
เอ้าเป็นเท่าใดก็เท่านั้นเท่าใดก็ช่าง
เท่าได้ก็สร้างสิ
คันพ่อตาเพิ่นว่าเพราะว่าเฮามีความเชื่อมั่น
อ่ะ
ในสายตาเพิ่น
ครับผม
เห็นแม่ก็เห็นแล้วล่ะ
พ่อตานี่บ่หนีแล้ว
แม่น บ่หนี
บ่หนี
บ่หนีบ่ไปหาหลายตัว
ครับ
บ่เคยเป็นจังซี่
บ่เคยเห็นจังซี่
บ่เป็นจังซี่ แม่นล่ะวะคิดอยู่ เอ้าเฮาก็บ่ได้ไปเอาของเพิ่นมา
ซื้อๆดอกติ
ซื้อๆดอกเงินเฮาก็ได้อยู่เฮาก็บ่ได้ไปเอาของพี่ของน้องมาซื้อ
ครับ
คิดในใจเนาะ เป็นจังไดก็ให้มันเป็นซะ
ครับ
คันบุญวาสนาเฮา
เฮามีต่อกัน
แม่นของเฮาบุญวาสนาเฮามันต้องได้
ครับ
ต่อ ดรแทนเปิดให้
เปิดเท่าไหร่ครับ
ส่วนไปล้านสี่แล้ว
คันมักอีหลีผมเปิดให้ล้านสี่
ล้านสี่คำเดียวเด้อ
เอ้ยอยากให้ได้ฟังเด้ผู้หน่อยใส่แว่นนะ
จากที่ซื้อควายราคาเงินแสน
พ่อตานั่น
ล้านสี่
ไปบ่เป็นแล้ว
ไปบ่เป็นแล้ว
ขาอ่อนเลยได้ยินเสียงได้ยินราคา
มันแม่นบ่ล่ะปุ๋ยว่าซั่น
เออ
เอาผมถามพ่อตาคำเดียวครับว่า เงินผมมีอยู่ แต่ว่าให้ผมถามใจพ่อตาเนี่ยว่า มันแม่นบ่ควายตัวเนี่ยแม่นบ่ตาควายตัวนี้แม่นบ่
เป็นว่าแม่น
ไม่ตั้งแต่เล็บน้อยพุ่นแล้วเนาะ
เล็บ
ฮอด
ดี
ผู้เฒ่าเบิ่ง
ครับ
เบิ่งคักเบิ่งหัว
ฟังเลยครับพี่น้องตั้งแต่เล็บน้อยพุ่นละบ่ธรรมดาเลย
เบิ่งคักอีหลี
เล็บน้อยกอดดีธรรมดาครับกอด
เออ
ขนาด
ครับตั้งแต่เล็บน้อยพุ่นละนี่
ไปเบิ่งสู่โตนั่น ห่วยบ่ลงฮอดรถทางหลังตัว
ครับ
เบิ่งอยู่เทิงรถ
อืม
บ่ถามว่าราคา
บ่
ครับ
ไป
ตัวนี้2 ชั่วโมง
วันนี้พ่อตาให้คำยืนยันจากพ่อแล้วพ่อ
ครับพ่อก็เลยถาม ดรแทนเลย
ครับ
ดรแทนก็เปิดให้จั่วสิเปิดกับ ห่วยอยู่นำกันพันกันอยู่หั่น2 ชั่วโมงกันยังว่า
ชั่วโมงอีกครับ
พันกันอยู่หั่น เสียเอ้ยผมก็จักสิว่าจังไดเนาะซั่น
ครับ
เอาคำแม่นผมปั่นผมก็ปั่นในซ้ำนี่แหละซั่น
ล้านสี่นี่แล้วติ
คือความหมายนี่คือเขาเจ้าบ่ได้อยากขาย
แม่น
เฮาบ่อยากได้
เฮาก็อยากได้
ราคามันก็เลยค่อนข้างอัพขึ้นมาสูง
แม่น
จากที่ซื้อควายราคาเงินแสนอยู่ บาทที่นี่เพิ่นว่าล้านก็ต้องเอา
ผมต่อ800,000
บาทที่นี่จบกันที่อะไรครับ
ผมต่อ800,000
พอว่า800,000ผมขอซะ
800,000ได้บ่ดรแทนบ่ได้
บ่ได้บาท
ดรแทนบ่ได้
การเลย
ได้เด็ดขาดคันได้บ่เกิน12
ลงมา12
ลงมา12คันมองได้กัน
ครับ
ครับ
โอ้มันละไกลกันอยู่ได้พอ400,000เนาะ
ครับ
บาทนี้เฮาก็ว่า
เอาอยู่หั่นละ
ครับ
เว้ากับดรแทนก็โอ้ยขอกันขอจังซี่ซะเอาขอเพียงซะ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ครับ
ผมก็บ่เคยดอกผมเว้าออกไปนี่ผมสั่นฮอดหูตับพุ่นล่ะเนาะ
เออเงินล้านหนึ่งเนาะ
เงินล้านหนึ่ง
ครับ
สั่นฮอดตับ แต่ว่าเฮาก็
เคยซื้อควายราคา
บ่เคยเห็น
ครับ
แล้วก็บ่เคยนึกว่าเฮานี่สิไปซื้อควายราคาแพงปานนั้น
ครับ
เอาราคาแสนนี่ก็ถือว่าบุญบารมีเฮาสิได้ส่ำนั้น
ครับ
คิดว่าเฮาซื้อมา2ตัว3ตัว
แต่ว่ามันเป็นในช่วงที่ว่าพ่อไปงานประกวดเห็นการประกวด
แม่น
มีการเพิ่มมูลค่า
แม่น
บาทที่นี่เลยมาเห็นควายตัวนี้ว่ามันเขา
แม่น
ลักษณะดี
แม่น
ก็เลยคิดอยากได้คิดมักก็เลยจากเงินแสนอัพขึ้นมาเป็นล้าน
เป็นล้าน
ล่าสุดซื้อกันในราคาใดครับ
เก้า เพิ่นทอนให้เท่าใด 50,000 บ่
คือ
5,000
อันนี้เพิ่นยอมเนาะ
5,000
แสดงว่าเพิ่นตกลงขายให้ล้านหนึ่งพ่อเงินไปปลงเพิ่น
เพิ่นเอาให้
เพิ่นเลยเอาขึ้นให้
5,000พอขึ้นให้ลูกเด้อไปเป็นมูลเป็นมั่งพอสมพรเพิ่นว่า
ครับ
ไปเป็นค่า ไปค่าเคลื่อนย้ายค่าค่ามันเหลือก็เก็บไว้เป็นมูล คือบอกสิ
เออเพิ่นก็บอกดีแท้
เก็บได้ใจเลย เอามูลมั่งนี่สิจื้อไว้
จากที่แรกนี่ต่อราคากันยากๆพอไปซื้อแล้วปุ๊บ เพิ่นก็ยังมีสิ่งดีๆ
มีน้ำใจอ่ะมีน้ำใจอันล้นเลยว่าต่อไปให้เฮาน่ะ
ครับ ก็ยังวันนี้ก็ยังได้ติดต่อไปมาหาสู่กันเท่าทุก
ตลอดคำว่าจะไปอุดรแว่ตลอด
ก็เลยว่าเป็นที่ไปที่มา ตัวแรกผมก็ได้ยินข่าวว่าป๋ายาวไปซื้อควายของอาจารย์พรชัยลูกแม่เฟืองฟ้ากับใบยกในราคา ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
อันนี้คือเป็นที่ไปที่มาตัวแรก
ครับ
ที่
ที่คน
ป๋ายาวเมืองเลยนะครับ
คน
ที่คนในวงการควายถือกับว่า สะเทือนวงการ
พ่อครับหลังจากที่พ่อได้รับมิตรภาพดีๆ
ครับ
จากคุณพ่อพรชัยจากดรแท่นที่มีน้ำใจ ให้พ่อเป็นมุ่นเป็นมั่งกลับมาแล้ว บาทที่นี่ภาระมันที่ตกอยู่กับพ่อคือการเลี้ยงดู ผมอยากให้พ่อ เว้าสู่พี่น้องเขาฟังว่าหลังจากพ่อได้มาแล้วพ่อเฮ็ดจังไดกับมัน
ครับ
ครับผม
มือไปเอามามือวันที่เก้า
ครับผม
ได้ยินข่าวว่าไปเอาเอง
ไปเอาเอง ไปเอาเองเอารถพ่วงไปเอาเอง
รถพ่วงไปเอาเอง
ไปเอาเอง
ครับ
วันที่เก้าเดือนมีนา
อืม
61
ครับผม
ปี61
ปี61ไปมาจากอุดรมาเมืองเลยนี่ จอดรถอยู่ประมาณ6-7เทื่อ
จอดเบิ่งว่า
จอดเบิ่งคุ้ยเจ้าของลูกคอยสิฮอดบ้านเด้ออีหล่ะ
มันติงแห้งกันยากมันเป็นอะไรนี่
แม่น
ครับ
ไหนเนาะติ
แม่น มาฮอดบ้านเฮาก็มีความอุ่นใจ มีความมั่นใจในควายตัวนี้
ครับ
ย้อนหยัง ย้อนพ่อตาเพิ่นว่ามันแม่น
แม่นสุดแล้ว
มันถือควายน่ะ
ครับ
แต่พ่อพาไปนี่ก็เฮาก็เห็นนี่ละ
ครับ
มั่นใจหลาย
มั่นใจ
มั่นใจ100% 1,000%
ครับ
กับอีกคำหนึ่งว่า เฮาฮักมัน
อืม
ครับ
พ่อตาว่าเฮาฮักมันเด้อ
อ่า
พ่อตาก็ฮักมัน
อืม
พ่อตาเป็นคนเลี้ยงเนาะ
ครับอืม
โอ้ยขึ้นสูงขึ้นเลยผม
ครับ
ในเมื่อพ่อตาบอกกัน
ขนลุกผมขนลุก เพราะว่าคนเลี้ยงควายจะเข้าใจล่ะความรู้สึกนี่
มันบ่ฮักเฮาเด้อลูก พ่อตาบอก
อ่า
เฮาฮักมัน
อืม
เฮาฮักมันเฮ็ดจังได
ครับ
เพี้ยนเอา
ดูแลรักษา ถูตนถูโตนอน หย่อมยุ่ง
อืม
เล็บ กระจกออกคุ้ยขึ้นจากน้ำเลยขี้ตมไปค่าอยู่งามเล็บกระจกออกขึ้นมาหอกหอกออก
ครับ
ตอนนั้นบ่ทันมีคอก คอกมุง
ของครับ
ครับ
สองคนพ่อตาสารแนวตีแม่งเหลียก
เพราะว่าตอน
สองคน เลี้ยงอยู่ฝั่งนั้นเลย
ควายบ้านอยู่
จบผสม
ผสมกัน
ผสมกัน
ครับ
ผสมกัน
อยู่คนละข้าง
คุปูน เต็ม
ครับ
แม่งเหลียก
โอ้
พระขี้เหล็กคุปูน
ก็คือว่าสารไม่ไปเลี้ยงไปตีปุ๊กเอา
ลงอาบน้ำ
เหยียบกัดก็บ่ได้
บ่ได้
ลูบคลำตีก็ตีแห้งบ่ได้
เป็นบุญของผม
อืม
บุญหยังว่าติบุญที่ว่าพ่อฮักนำ
อืม
พ่ออุ้มชูพ่อซอยเฮาว่าให้เฮ็ดจังซี่เด้อ
ครับ
ให้เลี้ยงแบบนี้เด้อ
อืม
เฮาฮักมันเนี่ย
ครับ
ให้เลี้ยงแบบนี้ให้เฮ็ดแบบนี้
แต่ว่าผมมักอยู่คำหนึ่งว่าเฮาฮักมัน แต่มันบ่ฮักเฮา
มันบ่ฮักเฮาเด้
อืม
มันนี่ฮักเฮาเนี่ยฮักมันแน่นอน
ก็คือว่ามันสิเป็นจังได๋ก็ทางมัน
นั่น
แต่เฮาฮักมัน
นี่ล่ะ
อืมนี่แหละครับ
คือ คำ
คำสอนของผู้เฒ่าเขา
แม่น เพิ่นบ่ได้เว้าหลาย
อืม
ครับ
เว้าหน่อยๆมองตีนเด้อขาเล็บน้อยเด้อ
ครับ ครับ
ไล่ขึ้นมา
พ่อว่าพ่ออัปเกรดจากควายธรรมดา มาเป็นควายงามได้เห็นในสนามประกวด ผมเชื่อแน่แน่ว่าตัวนี้ที่พ่อตัดสินใจซื้อนี่พ่อต้องอ่านถึงสนามประกวด
แม่น
บาดนี้พ่อได้เอามันเข้าสนาม
เอาเข้าโน่นสัง
โน่นสัง
งานแรก
ครับ
งานแรกไปโน่นสังหนองบัวลำภู
โน่นสัง ขึ้นได้ตนเจ้าของอยู่ได้ตนพออยู่
อ่า
เสียสมบัติ
ครับ
ก็มาจับเข้าให้
เสี่ยสมบัติบิ๊กไอฟาร์มนี่
แมน
เออ
เพิ่นมาจับเข้าให้เลยป๋าเพื่อตัวนี้นี่อย่าขายมันเด้อ
อ่า
อย่าขายมัน
คือตอนนั้นบ่ท่านเอาเข้าสนามแม่นบ่
นี่แหละเสียไปเข้าสนามบ้าน
ไปถึงสนามแล้ว
ซอยเพชรเนี่ย
ไปถึงสนามแล้ว เสี่ยสมบัติมาจับเข้าว่าอย่าขายมันเด้อ
อย่าขายมันเด้อตัวนี้
อ๋อครับ
ช่วงนั้นอายุหลายปานใดครับ
ช่วงนั้นก็สิบ่เข้า2 ปีแล้วบ่
จะเข้า2 ปีนะครับ
ก็คือว่าเอาเข้าสนามกับสอยเพชรของเดียวเนาะ
สอยเพชร
ครับผมครับ
มันก็เบิ่งจังนึงก็เฮาเป็นคนที่ว่ามาบทเรียนเนาะ
ครับ
ใจเอาใจกว้างไว้เอาใจนี่ไว้
ครับ
ถึงกรรมการเพิ่นสิบ่มาเบิ่งเฮา
ครับ
บ่มาถามเฮา
ครับ
ตกตลอดแรกเนาะเว้ย
อ๋อก็คือว่า
เออ
พ่อเอาเข้าสนามปุ๊บ
อืม
กรรมการบ่เบิ่งเลย
บ่เบิ่งเลย
ย่างไปเลย
เบิ่งอยู่แต่ว่าหันบ่ถาม
บ่ถาม
บ่ถามบ่สอบว่ามาแต่ไส
บานนี้ให้มาเขาตกรอบคัดออกเลย
เอาเลย
คัดออก
บานนี้ลุงสมบัติก็เลยว่าตาอย่าขายมัน
อย่าขายมันเด้อควายตัวนี้มัน
อ๋อครับ
มันก็เพิ่นก็สิเห็นอนาคตหรือว่าจังไดก็ล่ะว่าต่อไป
เพิ่นอาจจะมองเห็นแล้ว
อาจสิมองเห็น
ครับมื้อนั้นสอยเพชรได้บ่
ได้รองแชมป์
มื้อนั้นลองสอยเพชรได้รองแชมป์ครับอ่ะบาทที่นี่ความรู้สึกพอความรู้สึก
ความรู้สึกเฮาสิบ่เอาไปมันบั่นทอนตรงนั้น
ตั้งแต่มื้อนั้นบ่เอาเลย
บ่เอาให้มันบั่นทอนเฮาตรงนั้นว่าเฮา
คล้ายๆว่า
บ่ได้ที่หนึ่งบ่ได้ที่สองเนี่ย
กระบวนการตั้งแต่เอาไปตั้งแต่บ้านนี่ก็ถือว่ามันเมื่อยแล้ว
แม่น
ครับ
อู้โซสิฮอดหนองบัวลำภู
ครับ โอ้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ คนที่เลี้ยงควายธรรมดา
ครับ
ไปเห็นควายในสนามประกวด
ครับ
จนอยากได้จนตัดสินใจไปซื้อควายตัวหนึ่งในราคา1 ล้านบาท หวังเต็มที่ว่าควายตัวนี้ล่ะ จะได้เข้าสนามประกวด จะต้องไปได้ไปสร้างชื่อเสียงให้เฮาไปถือได้ถือถ้วยละ
แม่น
แต่ว่า
ใจละ
พอถึงเวลาเอาเข้าสนามประกวดปุ๊บกลับกันทุกอย่าง
กันทุก
กลับกันทุกอย่าง
กรรมการบ่เบิงเลย
บ่เบิ่งเลย
แล้วคัดเฮาออก ในราคาควายเฮาในราคา1 ล้านบาท
ครับ
ครับ เก็บความเสียใจตรงนั้นมา
โอ้เฮาคือสิได้บทเรียนหลายแท้คือในใจเฮาเนาะ
ครับ คือเรา
นี่เฮาอย่าไปตีผู้นั้นตีผู้นี้
ครับ
คือว่าเฮาตีเฮาเนี่ย
ครับพ่อบ่พ่อตอนนั้นที่แรก
มันอุ่นใจในควายแม่นี่แล้ว
คือหักมันแล้ว
หักมันแล้ว
มึงเป็นจังไดก็
เป็นจังไดก็สร้าง
อ่า
มึงสิบ่ได้ก็ตาม
ครับ
รางวัลเนี่ย
ครับ
แต่ว่าข่อยต้องได้ลูกเจ้า
ครับ
ข่อยต้องเลี้ยงเจ้าจนได้สายพันธุ์จน
ครับ นี่คือ
เต็มแรง
นี่ที่ผมได้อีกอย่างหนึ่งจากการมาสัมผัสพ่อเหย้าด้วยครับ ก็คือว่าควายเฮาเลี้ยงแล้วเฮาฮักมันบ่ต้องไปสนใจว่ามันจะได้รางวัลหรือผู้ใดสิมาชมเฮาว่าเฮางามหรือบ่งามหรือผู้ใดตีเฮาคันคนที่ตัดสินใจเลี้ยงควายแล้วครับ ให้ไปให้สุด
ไปให้สุด
ฮักมันเลี้ยงดูแลมันให้
ดูแลมัน
เดี๋ยวมันจะตอบแทนเฮา
แม่น
ครับ
คือพุ่นเด้ไปฮอดแปรฟ้าพุ่นล่ะคือว่ามื้อนึงมึงต้องเต็มคอก
อ่า
มื้อนึงมึงต้องเต็มคอกลูกแม่นี่น่ะ
เป็นแรงผลักดันแล้ว
คือหลังจากเสร็จงานประกวดแล้ว มีวิธีในการคิดคือเปลี่ยน
เปลี่ยนละ
เปลี่ยนมุมมองว่าคือสิบ่มาประกวดแล้วล่ะ สีเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์
แม่นแม่นางงามก็บ่ได้เป็นนางงามมาก่อน
ครับ
อันหนึงเฮาแบบว่าเฮาเฮ็ดใจเจ้าของ
ครับ
เฮาคิดต้องคิดไปแบบนั้นสินะ
ด้วยการให้ลูก
ให้ลูก
ครับจักโตแล้วครับพ่อที่
สามตัวที่สามค่าทองอยู่เดี๋ยวนี้
นั่น
แสดงว่าเกิดออกมาแล้วสองตัว
เกิดออกมาแล้วสองตัว
ครับ ผมไปแอบสืบมาว่า ตัวหนึ่งคือแม่เพชรพลอย
ครับ
อีกตัวหนึ่งคือแม่เพชรมณี
เพชรมณี
ครับว่าที่นี่แม่เพชรพลอยนี่ ผมไปแอบได้ยินมาอีกว่า มีคนมาให้ราคาแล้ว
ครับ
ครับ ราคาก็
แต่ยังบ่ทัน
ท่วมแม่ท่วมแม่
ท่วมแม่
ขาย
ขายแม่หลายๆเท่าแล้วครับขายแม่หลายๆเท่า
ปานนี้ประทับใจว่าเสือค่ำผู้เฒ่าเก่าลูกออกมาแล้ว
คำนี่มันได้ย่อใส่หัวหมดแล้วครับ นอนก็ได้กราบได้ไหว้สู่เช้าสู่แลงเพื่อกันย่ำนอนนะครับคำพอเว้าเนี่ย
ครับ
ยกเลย ผมยกคำ
ครับ
เฮาฮักมัน
วันนี้ในช่วงนั้นนะพ่อเลี้ยงเอง เกี่ยวหญ้าเอง
แม่น
ทุกอย่างครับ
กับพ่อตามาซอย
ครับ
พ่อตาเราก็มาเอาลงน้ำมาขัด
วันนี้พ่ออายุล่วงโรยมาแล้ว
ครับ
มีผู้ใดเบิ่งให้เดี๋ยวนี้
บัดนี้มีลูกเขยมาซอย ลูกเขยหลาสอนอยู่อาชีวะ
ครับ
ก็เลยปรึกษาลูกอยู่เว้ากับลูกอยู่
ครับ
มาเฮ็ดซอยพอจังซี่นั่น
เดี๋ยวพ่อ
ครับ
เฮาเกินไปก่อน
ครับ
มื้อนี้มันตะเว้นคอยแล้วครับ พี่น้องครับถ้าไปติดตามว่า จากรุ่นพ่อนี่
ครับ
พ่อเริ่มอายุหลายขึ้นมาแล้วเฮ็ดบ่ไหวแล้ว ส่งต่อไปถึงรุ่นลูก ลูกบ่ธรรมดา ลูกเขยหลานะครับบ่แม่นหลานหลา ลูกเขยหลา ลูกเขยหลาเป็นครูครับแต่ว่ามาเลี้ยงควายเดี๋ยวเป็นจังไดเดี๋ยวมื้ออื่น ผมสิพาไปเจาะใจว่า ลูกเขยหลาเป็นหยังจังมาเลี้ยงควาย เดี๋ยวติดตามกันมื้ออื่นครับผม ครับมื้อนี้ก็
ครับ
เวลาก็ได้พอสมควรครับผมสวัสดีซะก่อนครับ
สวัสดีครับ